นี้เราก็จะทำการ เจาะดินนะครับ เพื่อดูลักษณะของดินนะครับ ว่า มันมีลักษณะเป็นยังไงครับคือจะดูชุดดินเราจะเจาะลงไปที่ประมาณ เมตรสามสิบถึงเมตรห้าสิบจุดนะครับ แล้วก็เจาะรอบๆแปลงอีกสี่จุดครับ ครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็จะทำการ ใช้พลั่วนะครับเกลี่ยดินแล้วก็เปิดหน้าดินออกก่อนครับ เสร็จแล้วเราก็จะขุดนะครับ แล้วก็เอาดินขึ้นมาประมาณ สามสิบเซนครับ
ดินหน้าแรกใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม ครับต่อไปที่เหลือเราก็จะใช้ออกเกอร์เจาะต่อครับ เพื่อเอาดินส่วนตรงนี้
เป็นกระบอกดำ
ใช่ก็
ว่าเจาะดินลงไปแล้วกี่เซนติเมตรนะคะ
ก็จุดนี้ก็ประมาณสิบเซนติเมตรครับจุดละสิบเซน
สองตุ่มนี้ก็คือห้าสิบนะคะห้าสิบเซนติเมตร
ห้าสิบ
โอ้ยยุงไรเลยครับยุงไรเลยในป่าเนี่ย นี่ เออแต่ว่ามันที่ไหนอ๋อมันยุงเรียกเลย ที่ป่าก็มียุงเนาะที่หน้าผมเรียกก็มียุง เริ่มมีคนขึ้นแล้ว
นี่ครับก็ใช้สำหรับดินประมาณดินทรายครับไม่เหนียวมาก ก็จะ ทำให้ดินมันขึ้นมาได้เพราะมันก็จะเป็นกระบอกแบบนี้ดินไม่ได้อยู่ข้างในครับ แต่ว่าถ้าดินเริ่มเหนียวแล้วเนี่ยใช้ตัวนี้ไม่ได้เพราะว่าดินมันจะติดอยู่ข้างในครับก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้แทนครับ
ไป
ตอนตอนกดนะครับ ตอนกดเนี่ยเขาว่าต้องเฮ็ดสองคนก็ได้ครับเขากดในสี่มันบ่ครับเขากดตรงนี้ตรงนึงแล้วก็ตัวนี้ใส่หมุน
อืม
แค่นี้เลยครับว่าต้องเฮ็ดแห้งๆเลย
ว่ามัน
มันลงเองครับเดี๋ยวมันลงเองครับ
มันลงเองเนาะอ๋อมันเป็น
มันลงเองปุ๊บเสร็จเนี่ยเขากดขันมันรู้สึก
มันคือปั่นหมอได้เลย
ลองลอง
ลองเบิ่งครับ
โอ้เลยเหรอ โอ้ โอ้โห ร้อยสามสิบ เออนั่น
โอเคพอแล้วครับเป็นไงก็ได้ให้มันเป็นบอกมาเป็นแบบเนี้ยฮะ เวลาเราเกลี่ยเราเกลี่ยแค่อย่างเงี้ยพออย่าไปอย่าไปตบนะ
ไม่ต้องรูปหน้า
อย่าไปตบเพราะว่าดินไม่ต้องไม่ถูกเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามาดูเราถ่ายรูปมันไม่สวย ถูกไหมฮะ
มันเป็นธรรมชาติ
เราแค่แค่เกลี่ยมันเฉยๆอย่างนี้ใช่ไหมให้มันเสมอกัน เวลาเวลาพวกผมอ่ะเอาตัวอย่างดินไปให้หมอดินดู หมอดินถ้าไม่ไปขุดด้วยเขาจะได้รู้ แต่ถ้าเราตบมันเนี่ยมันก็จะมองไม่เห็นเนาะ อันนี้ครับ แล้วก็ขยับเขี่ยมันให้มันแผ่ๆมาหน่อยนึงเนาะแต่อันเนี้ย
เป็นธรรมชาติเลย
อย่างเนี้ยจะให้ใช่ครับเป็นธรรมชาติครับ เนี้ยก็ต้องทำแบบนี้ออกหน่อยอย่างเงี้ยมันถูกบิดแล้วก็จริงต้องต้องแผ่มันออก เพราะไม่งั้นมันจะมองไม่เห็น เนาะ อันนี้ โอเคอันนี้อาจจะ
โอ้เป็น คนละชั้นเลยเนาะ
แม่เราจะแบ่งชั้นก่อนเพราะว่าแบ่งชั้นน่ะเวลาเวลาเกษตรกรหรือหมอดินมาถามอ่ะดินที่ไหนมันดีไม่ดีเหมาะตรงไหนไปได้ไงอย่างเงี้ย
ครับ
อืมเห็นไหม หมอดินไม่ต้องเรียนสี่ปีนะครับจะบอกให้ จริงใช่ไหมพี่บุญช่วยไม่ต้องเรียนสี่ปีเด้ดินเนี่ย ทำมาตั้งนานมาก
ไม่ชอบวิชาเกิน เคย
เป็นภาพที่ดูดีมากเลยหมอดินวางเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เคย ถ้าจะพูดว่าเคยทำทุกทุกเจ้าหน้าที่ที่เข้ามา ครับ
เราก็จะได้มาดูตรงนี้แหละ ข้างบนเป็นสีนี้ แต่ถ้าไปแนะนำเขาอ่ะ อันเนี้ยมันมันเป็นสีนี้เพราะว่ามันบางทีมันถูกไถหรือว่ามีใบไม้ร่วงลงมาเนาะที่จริงอ่ะมันเป็นหน้านี้หมดเลยฮะ
ครับ
มันเป็นสีเดียวกัน แต่มันจัดการจัดการทุกวัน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 แปลงเนี้ยปลูกข้าวปลูกอ้อยใช่ไหมฮะปลูกอ้อยปุ๊บเสร็จมันอาจจะมีหน้าที่มันเป็นแบบเศษวัสดุลงไป
มันเป็นความลึกของฐานไถด้วยเนาะ
จริง ๆมัน ฐานไถด้วยใช่ครับ
อืมฐานไถด้วย
ที่ก็บอกว่าชั้นชั้นไถพรวนนั่นแหละครับ
อืม
ไถพรวนแต่ละบ้านไม่เหมือนกันเนาะฐานไถอ่ะลึกไม่เหมือนกันอ่าครับ
ครับลึกลึกตื้นลึกตื้น
ลึกไม่เหมือนกัน
ถ้าถ้าใส่
ประมาณนั้น
ripper เข้าไปก็ลึกลงไปหน่อย
ครับลึกไปหน่อย
ถ้า ripper ต้องลึกลงไปหน่อยตรงนี้
ใช่ใช่ครับ
ripper มันมันลึกคือระเบิดดินดาน
เนาะ ใช่ เนี่ยก็ก็จะเป็นวิชาการที่ผนวกกับความเป็นจริง
ครับ
ทราย
ดินทราย
จริงๆก็จัดอยู่ในกลุ่มเขาให้ชุดดินบ้านไผ่ก็เป็นดินทรายจัดนั่นแหละ
ครับ จับดู ดินที่มีอินทรีย์วัตถุมันก็นุ่มนะเนาะ มันมีนุ่ม รากต้นไม้ก็ไปได้
ข้างบนใช่ไหมคะข้างบน
ข้างบนชั้นชั้นบนชั้นแรก ระดับเมตรสิบสิบเซน
แต่ชั้นเนี้ยสีถ้าเทียบกันแล้วไม่เหมือนกันถูกไหมฮะ
ใช่
ถูกไหมฮะ สีไม่เหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยก็ต้องเลื่อนตรงนี้มานี้หน่อย
ใช่ อืม
ถูกไหมฮะ แต่ว่าพอเอาเอาเป็นสำรวจดินอีก ถามว่าตรงนี้เหมือนกันไหม ถ้าไม่ปั่นมั่วนะฮะ
อืม
ถ้าไม่ปั่นมั่วตรงนี้ก็ต้องแบ่งนี้อีก
ครับ
ถ้าไม่ปั่นมั่วนะ อันนี้คือถ้าเป็นงี้หนึ่งแล้วก็มานี่หนึ่ง เนาะ
อืม
ปกติ เพราะว่าทุกสีทุกชั้นมีผล เพราะว่าถ้ารากยางพารามันลึกลงมาถึงที่นี่อ่ะ
ครับ
มันก็จะมีผล แต่ถ้ารากยางถ้าอันนี้เราปลูกแค่ผักบุ้ง
อืม
ถั่วงอกมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก
รากตื้น
แม่นครับ แล้วก็การจัดการอ่ะ เวลาเขาถามว่าเก็บดินกี่ความลึกเท่าไหร่อ่ะ ก็ต้องมาจากแบบนี้แหละ
อืม
เก็บกี่เส้น เอาจะปลูกอย่างล่ะก็เก็บเท่านั้นแหละเนาะปลูกเขาสิเก็บเมตรหนึ่งทำไม
<laughs>
แม่นบอกครับแม่นเนาะที่เราต้องเปิดหลุมอ่ะ เพื่อให้เห็นว่าหน้าตาของดินตรงเนี้ย ไม่ใช่เปิดเฉยๆเนาะ
อืม
เปิดเพื่อให้เห็นเนี่ยเนี่ยพอพอมันเป็นแบบนี้กับตรงนี้อันไหนมันมันชัดกว่ากันครับสีดิน
อืม
อันนี้คือชัดกว่าเนาะแต่เราไม่สามารถเปิดปกติว่าผมขุดสองเมตร
ครับ อ๋อขุดลึกไม่ได้อืมต้องใช้จอบ
แม่นะครับแต่ว่าอันนี้ก็เกรงใจพี่ทัชชัย
อ๋อ
แต่เกรงใจเราด้วย
<laughs>
<laughs> เนาะเราก็เลยเปิดแค่นี้ครับ
โอเคแค่นี้แล้วก็ใช้
เปิดแค่นี้พอมาดูปุ๊บเสร็จความลึกที่เราเขียนไว้ยี่สิบเซน สมมุติเนาะผมเทียบแค่นี้ยี่สิบเซนเท่ากันไหมก็อาจก็อาจจะใกล้เคียง ห้าสิบเซนเนาะที่พี่บุญช่วยบอกไหมครับ
ครับ
มันเกินห้าสิบเซนตีสักประมาณสักหกสิบแปด
หกสิบแปด
หรือหรือเอ้ยไม่ใช่ห้าสิบแปดอย่างเงี้ยครับผมห้าสิบแปดห้าสิบห้าอ่ะทีเนี้ยถ้ามันตรงประมาณเนี้ยก็ให้ชุดดินบ้านไผ่ได้
เออห้าสิบห้าห้าสิบห้า อืม
ครับ แต่ว่าถ้ามันมันมาทรายมาอยู่แค่นี้ก็เป็นอีกชุดดินที่เขาให้อ่ะเป็นชุดดินห้วยแถลงอะไรที่เขาเขียนไว้เนาะก็ไม่ได้ทรายหนาคำว่าทรายเท่านี้เท่านี้เนี่ยมันหมายถึงว่าการจัดการมันไม่เหมือนกันเด้
ครับ ครับ
ถ้าเป็นคำนาล่ะทำได้ไหมอันเนี้ย ก็ต้องเอาโกยอันนี้ขึ้นไปก่อนเป็นป่ะครับ
ครับ
ต้องโกยอันนี้ขึ้นไปก่อนแล้วมาทำหน้านี้แทนใช่ไหมนาเนาะมันถึงจะขังน้ำเนาะแต่ถ้ามาทำตั้งแต่ตรงเนี้ยมาเนี่ยสวยแล้ว
ครับ ครับไปปรับดินเลย
น้ำผมมีแล้ว อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ทำไมเราถึงต้องทีเนี้ยพอไปบันทึกเนี่ย ถ้าเราเคาะมั่ว เนี่ย เคาะไปเรื่อยอ่ะ เคาะไปเรื่อยไม่ตรงกับหน้าตัดที่ตัวเองปั่นออกมาอุตส่าห์ปั่นซะเหนื่อยเลยแต่เคาะผิด
อ่า
เคาะลงมาใส่ในเนี้ยผิดนะครับเราก็เลยเคาะจริงๆแล้วเราจะเคาะหน้าตั้งแต่ตรงแหลมๆอ่ะ ตรงที่ปลายมันสุดอ่ะเคาะตรงเนี้ยไล่มาให้รู้ว่าตรงเนี้ยเป็นหน้าดินนะไหลไปข้างล่างหน้าดินไหลไปข้างล่างไล่ล่างล่างไปเรื่อยๆเวลาเขาไล่เก็บอ่ะเขาจะเก็บดินสับอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เวลาที่มีสีเห็นไหมครับเดี๋ยวผลวิเคราะห์ก็เพี้ยน
เออนะ
เอาเอาดินนี้ <laughs> ดินนี้เพราะวันปั่นขึ้นเนาะถ้าปั่นบ่ระวังแหมมันก็จะเอาทรายมาผสมกับอันนี้สังเกตไหมครับ
อืม ครับ
ชั้นนี้ไม่มีทรายนะครับเนี่ย
ดินมันขู่ลงเนาะ
แม้มันขู่ลงครับ ไม่มีทรายสีชมพูเด้
เออ
แต่บางคนเห็นตรงแม่เอาไปตรวจวัดพี่ครับมันมีสีทรายอยู่เว้ย
ทรายลึกมาก
เออรู้แล้วว่าทรายมันมาจากข้างบนแน่นอนใช่ไหมฮะแต่เราต้องบีออก
<laughs> เออ ใช่ครับ เออมันหล่นลงนะ
มันถึงจะเห็นดินข้างใน
อ่า
อ่าคนไม่ระมัดระวังมันก็จะประมาณนั้นแต่ทีเนี้ยตรงเนี้ยมันไม่เป็นอย่างดอกแต่ถ้ามันส่งดินไปวิเคราะห์แหละ
นี่
แทนที่ดินตรงนี้มันจะดี
ครับ
กลับกลายเป็นดินตรงนี้แทน
อืม
ก็จะเป็นการ วัดสีดินนะครับ โดยเราจะมีสมุดวัดสีดินไว้ให้ครับ ชื่อของดินเนี่ยฝั่งนี้ครับผม
โอ้ค่าของดินใช่ไหมครับอ๋อวัดวัดสีแล้วจะเทียบค่าด้วย
ใช่ครับมันก็จะมีค่าบอกไว้ จุดห้า ว อาร์ สี่ทับสี่ ครับ เมื่อกี้ก็ได้สีประมาณที่ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นสีค่า เจ็ดจุดห้า ว อาร์ สี่ทับสี่ นะครับ แล้วคราวนี้พอเรามาดูที่ตรงนี้ครับ สี่ทับสี่ เนี่ยอยู่ที่ช่องตรงนี้
เรามาเอา
ก็จะมีชื่อสีว่าบราวน์ครับ
เรามา
ครับผม
ก็คือสีน้ำตาลใช่ไหมคือสี
ใช่ครับ
รถของเรา
น้ำตาล
น้ำตาล
รถเก๋งใช่ไหม
ต่อไปก็จะเป็นการบันทึกข้อมูลนะครับ โดยจะบันทึกความลึกแล้วก็สีดินคุณสมบัติต่างๆของแต่ละชั้นของดินครับ
นี่คือชั้นแรกครับนี่
อ่าชั้น
ครับ
ชั้นบนสุด
ชั้นแรก ประมาณยี่สิบห้าเซน
ศูนย์ถึงยี่สิบ
เอ่อเป็นดินมีอินทรีย์วัตถุแล้วชั้นที่สองเป็นดินทราย ทรายแดง ประมาณห้าสิบ ห้าสิบห้าเซน แล้วก็เป็นดินเหนียวชั้นแรก ชั้นแรกประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบเซน แล้วก็ชั้น สุดคือดินเหนียว ประมาณ ร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยสามสิบนะ แต่ที่นี่คือความลึกของดินแต่ละชั้นที่เรามาเปรียบเทียบ
อันนั้นไหม marker ค่ะ
มาเกิดอยู่ไหนต้องจบ
มีดบางเขาเสร็จแล้วปาดชุบเข้าไป
อันนี้เป็นระดับที่เท่าไหร่
ห้า
อ๋อเป็นสาม
น้ากับเก้าสิบ
มากับคนตัดนี่ ติดมือซี่ทางหน้ากล้อง